สวัสดีครับ เอาทุกคนเห็นไหมว่าออสตินไปซื้ออะไรวันนี้นะครับ
อืม
ไปซื้อปลามา เดี๋ยวพรุ่งนี้ออสตินจะไปสักยันต์มานะครั
เออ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 ขันเบาแล้วขันเบาแล้ว
บ ยังไม่ใช่พรุ่งนี้นะครับ
อืมอืม
เดี๋ยวรอก่อนครับ
ให้ถามหน่อยเถอะจะสักไปทำไมนักหนาไอ้ยันน่ะ
โอ้ชอบ
มันกันนี่อย่างใดเอา
เอ้า
มันกันอะไรได้บ้าง มันฟันไม่เข้ามันแทงไม่เข้ามันยิงไม่เข้าหรือว่ายังไง
Did you let the tripod outside last night or no?
ไอไม่ได้ใช้ you guys use it.
Now we remember we use it and then we left it there.
สวัสดีค่ะ
When we use it, I left it here.
นี่ จากบักแก้วมาบักแก้วมันไหลอยู่ใส
I will check it.
นะเดี๋ยวนี้
Wait, blong.
งอดเหลือง
Wait, blong แล้วก็ไลฟ์
ไหลด้านในอะไร
ฮะ
ไหลในอะไร
อยู่ไหนไลฟ์ในTikTok ครับ
บ้า บ้าบ้า แม่ไม่ได้ไปพัทยาเลยค่ะกลับมาแล้ว มีคนส่งดาวให้แล้ว เห็นตาหรือยังเห็นแล้วค่ะพรุ่งนี้นางบีจะไปปล่อย
มาไม่ล้อเล่นเฉยๆทุกคนนะครับมาไม่บอกแล้วมาไม่บอกก็ซิมวันนี้ครับมาไม่ไปปล่อยปลาโอจะเอารถมอเตอร์ไซค์มากระทันล้อในบ้านมาไม่ได้นะครับ
เออเออเออ
เบลเลอร์
ร้องเบิ่งติล่ะ เนาะมือเจ้า อย่าสิมาเว้าบักออด
โอ้ รถไม่ได้มาว่าครับโอมาบอก
เออ มาเต้นกับแม่ป่ะ
มาไม่ครับเดี๋ยวไปสั่งอันนี้นะ
อยากได้อีกอย่างอีก
ไม่ใช่โอไม่อยากได้อะไรครับโอจะพาหมาไม่ไปเอา dancing lesson ครับ
อยู่ใส
แถวนี้แหละครับ เพราะหมาไม่ได้ dance ไม่เป็นนะครับตอนนี้
มาค่ะมูเจ้าขาสวัสดีค่ะป๊าบเอาจะได้ถึงไหมอ่ะมูเจ้าขา
Mom.
4 นาทีเพราะต้องได้กี่ดาวใน4 นาทีครับหมาไม่
จะต้องให้ตัวนี้มันเต็มอ่ะ จะต้องให้ปาร์ตี้ดาวตัวนี้มันเต็มอ่ะทุกคนว้ายส่งมา99ดวง
Thank you.
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
Thank you, Mom.
คนแท้
Thank you.
หลวงพ่อมานี่หลวงพ่อนี่จะสิรักแต่เงินเมหลายเอ้ยเนาะ
มาทุกคน
มาพี่มาพี่อย่าสิย่างไป Come here first. มาพี่มาพี่ มาพี่ มาเร็วๆมามา
มา
Come here.
ทุกคนมาช่วยเขา
They have the party of the star.
มาครับทุกคนส่งดาวมาเลย ครับ
If you can get full here.
เราต้องเอาถึงข้างบน
ถ้าเกิดว่า
ถึง ในแพงเวลา3 นาที30 วิ
in 3 minutes you can make the full star here, I give you 100 บาทเอาไหม
Only 100.
โอเค but you have to ask them for the star.
เอา
หลวงพ่อจะต้อง
3 นาทีนะครับทุกคนส่งมาเลยส่งมา 3 นาที
3 นาทีจะต้องให้ได้ดาวให้เต็มถ้าเกิดว่าได้เต็มหมามีให้คนละ100 สวัสดีครับหรือยังสวัสดีครับก่อน
มา ค่าได้เต็มแล้วแล้วมันแปลว่าอะไรค่าได้เต็มหรือไม่ครับ
มันก็เป็นปาร์ตี้ดาวที่แบบว่าเราเป็นแบบไป complete of the อีหยังนั้น อันนั้นไหม
แล้วถ้าพ่อ
I'm hungry.
complete พ่อได้อะไรครับ
I want my food.
ฮะ
ได้อะไรถ้า complete ครับ
ก็ได้ความภาคภูมิใจไงลูก
อ๋อ
Get my food.
ครับโว้กันไม่ถึงแล้วทุกคนนะครับ
เฮ้ยเกือบแล้วค่ะมือเจ้าขาเอาละจะถึงหรือเปล่าคะมีเวลาอีก2 นาทีปาร์ตี้ดาวนะคะมือเจ้าขาขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ถึงแล้วครับ 2 นาที 40 วินะครับทุกคนถึงแหละทุกคน
ส่งดาวมาให้ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ส่งมาด้วยนะครับ
เอ้ยไกลแล้วไอ้อ๊อฟ เฮ้ยไกลแล้วไกลแล้วขอบคุณนะคะสวัสดีทุกคนค่ะมือเจ้านานเอาละเอาละใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว
นะ แค่ 2นาที 30วิจะได้เลยมาไหมครับทุกคน
รอดูแม่ลูกทั้งวันเลยจ้ะขอบคุณนะคะเอาละใกล้แล้วขอกำลังใจสอบเข้าโรงเรียนหน่อยค่ะให้กำลังใจผู้สาวหน่อยลูก
มา ทุกคน อะไร
เขาจะสอบเข้าโรงเรียนแล้วเขาขอกำลังใจ
อ๋อครับ ครับสอบดีๆนะครับ <laughs> โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงอยากให้พูดยังไงนะครับ
เออเออเออ
สอบดีๆ
เออเออเว้าให้กำลังใจผู้สาวแน่เร็วๆเผื่อบ้านเขามีบ้านเผื่อบ้านเขามีที่เป็นร้อยไร่ไงลูก หนูก็ถ้าเกิดว่าบ้านมีที่นงที่นามีพื้นที่เป็นร้อยๆเอ้ย complete แล้วเว้ยเอ้
ขอบคุณครับ
ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
You got full stars, Mom?
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลย ค่ะโฮ้ยขอบคุณมากๆค่ะ
Mom, you got full stars? You got full stars, Mom?
นี่
ครับ
yes
Okay.
ไม่ได้ no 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 ไม่ได้ทำอะไรลูกพ่ออย่าไม่ให้กง
ไม่ได้ทำ อะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
ถ้าเกิดว่าผู้สาวน่ะ
ครับ
มีที่มีทาง เป็นร้อยร้อยไร่
ครับ
หนูไม่ต้องบอกว่าอุ้ยฉันขี้เกียจไปทำนาโอ้ขี้เกียจไปทำนาเขามีที่ทางเยอะพ่อแม่เขามีที่ดินเยอะขี้เกียจไปทำนาไม่อยากไปทำนาไม่ต้องคิดแบบนี้เข้าใจไหม
ไปทำนาโอ้ชอบทำนาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวข้าว
เออนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าหนูบอกว่าโอ้เขามีที่เยอะไม่อยากไปทำนาไม่เป็นไรลูกเอาลูกสาวเขาแล้วหนูก็เอาที่นาเขาไปขาย
โอ้
<laughs> แค่นั้นแหละ
กระดาษเน่เนาะเมาเมา กระดาษเน่
เลอะไหน เออเอาลูกสาวเขาแล้วก็เอาที่นาเขาไปขายแค่นั้นแหละลูก
ไม่ใช่ไปช่วยเขาทำนาไม่ต้องขาย ขายทำไม
ข้าวเรามีเยอะแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องมาทำนา ไปทำสระ
ไปทำ
เลี้ยงปลานะครับทุกคน
เบ้อสิไปเฮ็ดสระเลี้ยงปลา
ไปทำสระเลี้ยงปลา
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
Noodles from the kitchen, please, and put on the table.
ขอบคุณสำหรับดาวที่ส่งมาให้รู้ไหมเมื่อเช้านี้มันมี complete ไปถึง 6,000 ดวงเลยนะเกือบ 6,000 ได้ดาว
6,000
6,000 เนี่ยไอออสมาตอนนี้มูเจ้าสับเบิงเบิงมันสีเหตุให้ได้ฮอตเป็นได
นี่ 10เหนือ 9,000 10K เลยมาไม่วันนี้ครับเบื่อน่าจังเลย
เย้ น่ารักขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะหนูเจสไปเอากระโปรงมาใส่ละกระโปรงหนูเจสวันนี้นะคะมูเจ้าขาโพสต์ลงไปแชทแตกค่ะแต่ว่าขายไปได้2ตัว <laughs> สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ
เดี๋ยวกลับมาแล้วครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
เอาโทรศัพท์ก่อนมามิ
เออไปเอาโทรศัพท์ไป ไปเอากระโปรงมาเดอะสเกิร์ตไหม What the heck is this ไปเอากระโปรงมาใส่หัวเร็วๆไปเอามาขายเห็นมันเบิดน่ะกระโปรงหนูน่ะ
Look, ready, ready, ready.
บ่ได้ดีดอกเบิ้งจากว่าเฮ็ดอีหยังบูนี่สร้างกันดีกระได1 2 3 นับต่อกูอีก เอาไปหนึ่งสองสาม
<laughs>
สี่หาว่าสันเฮ้ย น้องเจ้าค่ะ
Okay, come on.
ชอบรอยยิ้มแม่บีจังเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
Ready, Mom, look. Mom, look.
เออ เออเอา
Look, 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 look. Ready? I'm gonna teach you.
โอ้ยเนาะ
So go like this.
เบิ้งเพิ่นสิมัดผมให้อะ come here show them
Go like this.
เออเออเออเพิ่นสิมัดผมค่ะ หนูเจ๊จะมัดผมนะคะหนึ่ง
Go like this.
หนึ่งเออ yes I don't know you show me first.
And then, okay, wait. You have to move your head.
You too low, you too low. เอาไหม เอาไหม again.
Excuse me. Ready?
โอเค
<laughs> Never mind.
เอาไหม
Never mind. Someone ate my chocolate today.
Come on. โอ้ยเดี๋ยวสิไปซื้อให้ดอกเจดไปซื้อเอาเบิดโรงงานนั่นช็อกโกแลตนั่น
<laughs>
อยากได้อยากกินช็อกโกแลตนะซึ่ง
Ready? Ready? Look, look.
หนึ่ง
So you go like this.
Yes.
<laughs> And then you, wait, wait, wait. And then it's tie.
มันคืออะไรอ่ะ อ๋อวิธีการมัดผมง่ายๆ เอาเฮ็ดให้แม่เบิ้ง
Get ready?
You have to do for me เด้
<laughs> Yeah, to do it by yourself.
เอา
Look, ready? Ready? Look. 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 Like this. <laughs> Move back.
อ้าลูกบักค่อยเสียบแต่ว่าดีดใส่แขนกูซ้ำ
<laughs> Show me. Look. Wait, wait, wait.
Oh my god, how is go like that? สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ หัวเบิดมือแล้วแม่หนูเจดหัวอีหลีค่ะมุเจ้าค่ะ นางแบบหัวหล่อตลอดแหม่เจสสิก้าแหม่อีหยังก็ตามแต่นางหัวสวัสดีค่ะหรือยังคะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะมุเจ้าขาสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย ลูกสาวสวยสิ They said your daughter is so beautiful. ไอออสมึงเห็ดหยังมานี่ฮะ
นมเยอะ
นมก็นอ
แต่กินนมผู้สาว
เฮ้ยนมผู้สาวกินนมกินนมผู้สาวว่าสั่นบักฮามึงสิถือกันนี่มานี่เว้ากันแม่สิไปที่ห้องน้ำปวดเยี่ยว
You want
เอานมมาดื่มนะ ครับทุกคน
now you want I bring the skirt or what?
นี่
ฝากบักออดเด้อข้าวหนึ่งเด้อมือเจ้าเด้อ
Here, Jen.
ครับ
On the table.
Can we drink milk?
มึงก็กินโพด
One milk, Jess. Go get a cup.
No.
ก็กินโพดกินโพกินล้นกินเหลือดอก
What the heck?
คุยกับพี่ๆเขาก่อนมามิเยี่ยวก่อน
อร่อยนะครับทุกคนต้องดื่มนม ทำให้กระดูกแข็ง จริงๆครับ
Milk.
มาขอดาวด้วยนะครับทุกคนขอดาวครับเพราะจะถึงกันใน 9,000 ดาวเลยนะครับวันนี้จริงๆนะครับออสตินมาทำแล้วถึง 9,000 ดาวเลยครับวันนี้ ทุกคนทำอะไรอยู่นะครับสบายดีไหมวันนี้ครับ มองดึกทำอะไรหนูเจษ อ๋อแม่ดาวทำอะไร ปิดหน้าทำไม แอบหน้าทำไมหนูเจษ เอ้า
Don't.
เฮ้ย เอาโตมาไม่กลับมาถึงต้องถึงอันนี้อ่ะ 3,000 ดาวนะครับทุกคนโตมาไม่กลับมาเราต้องทำถึง 3,000 ดาวนะครับ Show your fish ปลาอยู่ข้างบนนะครับตอนนี้ปลาอยู่ข้างบนเดี๋ยว ก็ซึ่งค่อยไปโชว์หมาไม่ค่อยชอบปลาหมาบอกจะไปปล่อยทิ้งในสระแต่หมาไม่ล้อเล่นเฉยๆครับหมาไม่ปล่อย หมาไม่ล้อเล่นเฉยๆนะครับทุกคนหมาไม่จะไม่ไปปล่อยในสระหรอกเนาะ หมาไม่จะไปปล่อยในสระหรอก ตอนน้อยจนสัน มันไม่ปล่อยในสระหรอกเน่า 4,000 ดาวเลยตังติดมือเลยครับขอ 4,000 ดาวหน่อยนะครับทุกคน 4,000 ดาวตอนหมาไม่กลับมาจะถึง 4,000 ดาวไหม ปลาครับไปซื้อปลามานะครับไปซื้อ Asian Arowana ครับ Red Tail Catfish วันนี้นะครับแต่ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่รู้ปลาภาษาไทยเรียกว่าอะไรวันนี้ ทำอะไรหนูเจนี่กลับมาแล้ว ปลามันจะใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวมื้ออื่นป่ามึงสิได้ไปอยู่ในคลอง
ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับปลามันโตถึงใหญ่ขนาด
หน้าบ้าน
คลองที่ไหนตรงนี้เหรอครับ
หนูเจ๊แมวกระโปรงมาขายเลยลูกเร็วเหลืออยู่แค่100ตัวนะคะมุเจ้าขาก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยเนาะสำหรับกระโปรงหนูเจสนะคะที่ทำออกมาทั้งหมดนะคะเราทำออกมาทั้งหมด400ตัววันนี้โพสเดียวนะคะไปแล้วค่ะ300ตัวตอนนี้เหลืออยู่แค่100ตัวเท่านั้นเนาะสำหรับกระโปรงค่ะมุเจ้าขา เป็นกระโปรงที่ตั้งใจทำให้หนูเจสนั่นเองค่ะนี่ your skirt ตัวนี้เนาะไปเอามาไปลูกปะ go this mine หนูไปเอาของหนูมา หนูเอาตัวนี้ก็ได้ เหลืออยู่แค่นี้ สีแดงสีชมพู
I want red.
สีเขียว สีแดง
I want red.
หนูเข้าไปเอาในห้องนี้ให้น้องไปเปิดมาไปเอาสีแดงมา หนูเจ๊ก็จะใส่สีแดงเดี๋ยวนางบีจะใส่สีเขียว
เปิดยังไงครับมาไหม
สวัสดีค่ะแม่ย่า สวัสดีค่ะ Yes, you so beautiful, they said.
Upstairs, I think, no? The
No, the red one in here.
Okay.
มึงยังสีหูลายแบบติ๊ก
I
Moonlight.
เดี๋ยวนางบีนะคะมือเจ้าขาก็ต้องกราบขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ตอนนี้นะคะ กระโปรงหนูเจสโพสต์เดียววันนี้นะคะ ออกไปทั้งหมดนะคะมือเจ้าขาก็เท่าไหร่นะนี่400 300 400เออเหลืออยู่100เดียวนะคะนั่นแหละมือเจ้าเนอะนางบีแม่บีอยู่บ้านไหนสถานที่คุ้นคุ้นคุณนี่ยังกับบ้านข่อยเนาะข่อยก็อยู่บ้านแหม
Maybe this
<laughs> เนี่ยค่ะมือเจ้าขาเป็นกระโปรงของแบบเนื้อผ้ายังแบบนี้เลยค่ะเลอลาแบรนด์เด้อมือเจ้าเด้อนะคะมือ เจ้าขา
Why you hide your face?
Thank you.
My God.
โอ้ยหนอวุ่นวายแห้งไปไปเปลี่ยนใส่กับมามีเอาไอสติกกับออสตินเข้ามาแทนนะ
โอเคบอกไอสติ๊กกับออสตินไปเรียนใส่กระโปรงด้วย
เออเออก็ดีไหน
ครับ
เฮ้ยไม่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 
ไม่ไม่ไม่
แค่เช็คเมียไป
เอาครับออสตินจะไม่ใส่กระโปรงนะครับทุกคน
ออสตินไซ
ไม่ครับถ้ามาไม่ให้ออสติน1,000 บาทโอก็ยังไม่ใส่นะครับ
เอาให้1,001
Oh my God.
บาทเอา
ไม่เอาไม่เอาไม่ใส่กระโปรงครับ
มันเป็นไร
ผมไม่อยากใส่ครับ
สวัสดีเด้อป้า
มันไม่จ้าบครับมาไม่
17,000คนสวัสดี
เอาทุกคนจะถึงแล้ว
How much? จักบาทเป็น
1,590
1,590หมู่เจ้าส่งฟรีเด้อ
ส่งฟรีเด้อ
ครับ1,590 บาทหนูเจ็ดกับนางบีสีใสเด้
ไปใส่กระโปรงเดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวค่อยกลับมา
ครับ เอย ออสตินสีใสด้วย
โบเซมโบใส่ครับ
อ้าว10,000ดาวออสตินสีใสเด้ดีปะ
ปอ ปอ
ดีดีไอออส่ใส่
กี ดาว
เอาเฮ้ย
ออสตินอยากได้ how many ดาว
เฮ้ยเฮ้ย
How many you want? 10K.
ดู
เลขสวย10,000เด้
แล้วข้าได้ดาวไม่ได้อะไรเลยไหนครับใส่กระโปรงก็ไม่อยากใส่ครับ
นางบี10,000ดาวออสตินสีใสเด้
เออดี
อืมดี
ไอสติกกับใส่คือกัน
ไอสติ๊กใส่50,000ดาว
เออเออเออ
มาแล้วค่ะทุกคน
เอาอย่างนี้นะครับ
เอายังไง
ถ้าถึง 10K ดาวนาสติกจะใส่กระโปรงแล้วซินจะใส่ด้วยครับแต่
ถ้า
โอเค
ว่านาสติกต้องใส่ก่อนถึงจะใส่
โอเคไอสติ๊กสีใสเด้
โอเค ทุกคนค่ะบักออสบอกว่าถ้าเกิดว่าถึง10,000ดาว10,000ดวง
อ
ออสตินกับไอสติ๊กสีใสกระโปรงของหนูเจสที่เรากำลังทำแล้วก็ขายดิบขายดีอยู่ณตอนนี้
Yes.
นี่เป็นกระโปรงตัวนี้ค่ะมือเจ้าขา ตอนนี้นะคะโพสต์เดียวนะคะ ออกไป3หรือ400ตัวต้องถามคนเช็คสต็อกละค่ะ แต่ที่รู้ๆนะคะมือเจ้าขาตอนนี้เหลืออยู่แค่100ตัวเท่านั้น นี่เลยนางบี ตอนนี้นะคะมือเจ้าขา ใส่สีเขียวแหวกได้เด้อมือเจ้าเด้อ
ไอไป ไปห้องน้ำปะ
แหวกตัวนี้ได้เลยค่ะมือเจ้าขาหนูเจฟใส่สีแดงค่ะ เอาเฮ็ดดีๆเถอะห่วย เฮ็ดดีๆลูกเฮ็ดดีๆอย่าอยากอาย นะคะมือเจ้าขาบ่ต้องเอาขึ้นให้แม่เอาขึ้นอย่างเดียวหนูบ่ต้องโซ หนูโชว์แค่หุ่นก็พอค่ะ เฮ้ยหนอนนั่งแบบอีหยังไม่อยากอายค่ะแท้เจ้าของแบรนด์เพิ่นนี่แม่เอ้ยกูละงึดหลายนี่อ่ะออสตินบอกว่าถ้าถึงดาว10,000ดวงเขาจะใส่กระโปรงค่ะทุกคน ใส่กระโปรงช่วยน้องขายของมาซันเดอร์ขอบคุณสำหรับดาวที่ส่งมาให้นะคะเนี่ยค่ะนางบีนะคะเป็นคุณแม่ลูกสี่ที่เพิ่งคลอดลูกได้แค่3 เดือนเนาะมุเจ้าเนาะใส่ยังไงก็สวยค่ะแหวกขึ้นไปจังสี่ผู้ใดอยากให้ผู้บ่าวเห็นหีก็แหวกขึ้นไป ลึกๆเด้อผู้เจ้าเด้อจังสี่แหม่ผู้เจ้าขาหนูเจ็ด มาพี่มันเป็นแนวไหนคะนี่หนึ่งตัวราคาเท่าไหร่นะคะนิวหนึ่งตัวราคาเท่าไหร่นะ
594
หนึ่งจากราคาเท่าไหร่
2390
จากราคา 2,390 เหลือแค่เพียง 1,590 ต้องกราบขอบพระคุณนะคะใครไวก็คนนั้นได้ค่ะเพราะว่าสินค้าเหลืออยู่แค่100ตัวเท่านั้นค่ะที่นางบีใส่อยู่นะคะทุกคนค่ะเป็นไซส์ M เป็นไซส์ M เด้อเอวประมาณเท่าไหร่ไซส์ M เดี๋ยวนางบีดูก่อนค่ะจำไม่ได้
M 26 ถึง 28
M 26 ถึง 28 นะคะหนูเจสก็ใส่ไซส์ M ค่ะแต่หนูเจสเอว24เอว25ไหมใช่ไหม26นะคะอุ้ยสายวัดอยู่ใส่บุประมาณนั้นนะคะมือเจ้าขา กระโปรงสวยค่ะสวยอีหลีค่ะ เหลืออยู่แค่100ตัวผู้ใดอยากได้นะคะมือเจ้าขารีบ inbox เลย เนาะ ไอออสมาพี่ อยากดูออสตินใส่กระโปรงไหมคะ
เอ้า ฮะยังไม่เกือบถึงนานอยู่ไม่ถึงหรอกครับผมไม่ต้องใส่กระโปรง
บอกว่ากี่ดวงนะถึงจะใส่กระโปรง
เยอะบอกไม่อยากให้เราใส่จริงบอก
เอ้าก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยลูกก็ใส่ไปขายนี่มันขายให้น้องไปเป็นไรเหลืออยู่แค่100ตัวเอง
อ๋อ
มันก็ไม่ได้เหลือเยอะขนาดนั้นโพสเดียววันนี้มัมมี่โพสลงไปก็ขายไปตั้ง400ตัวแล้ว
ครับ
อันนี้ก็เหลือแค่อยู่แค่100ตัวแค่นั้นเองก็ขายเป็นไรขายสิขายได้มัมมี่ให้ตัวละ2
ครับ
บาทเอา ขายหมด100ตัวก็ได้ตั้ง200 บาทนะอ๋อจะเอาอะไรอีกเยอะแยะมากมาย
โอ้
อยากได้อะไร
อยากได้ปลาครับ
อยากได้ปลาขายปลาตัวละ80น่ะเดี๋ยวไปซื้อให้
เฮ้ยซื้อหลายตัวไม่ได้มันตัวยักษ์ปลาดุกยักษ์
ปลาดุกยักษ์ปลาดุกมันนี่ยังก็ตามแต่ เขินตลอดหนูเจ็ดชีสมันเสร็จไว้หนูเจ็ด ใช้โฟ ทำไมน้องปิดหน้า Why you close why you hide your face that's what they people ask
My what?
Your face นาคนตีนนั้น Why you hide?
Mum,
หืม
I'm gonna see how many scoops of soup I'm gonna see how much scoops it's gonna take with a fork.
โอเค หลวงพ่อบอกว่าเขาใช้ส้อมตักอะไรนั้นตักต้มสด ตักน้ำสด อย่าสิจับหัวแม่จังซี่ มาพี่มาขายของนี่ Come on อยากไปพุ่นอยากมาพี่ อยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้หันให้แต่เวลาเฮ็ดให้มามีหนูอยากได้แปลนจังเส้นหนูอยากได้เป็ดจังสีพอเฮ็ดให้แต่มันอยากอาย มันอยากอาย
Stop slapping me.
เอาอีหลีค่ะปลาอีกแล้วสันเนี่ยออสตินอึ้งเลยตัวละ2 บาท เอาอีหลีมามีให้หนูตัวละ2 บาทลูก
เออไม่เป็นไรแล้วตัวละ2 บาทก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนผมก็เอา200 บาท
เออ ก็นั่นแหละ
200 บาทไปซื้อปลา
วันนี้โอเอาเงินไปทำอะไรคะ
ไปซื้อปลาครับ
ซื้อปลาไกล
ปลานี่มันไม่ให้มา2,000แล้ว
อุ้ย4,000 ดวงแล้วขอบคุณนะคะมื้อเจ้าขา
เนี่ยโอ้ไปซื้อปลา3,000 บาท กับตู้3,000 บาทครับ
เป็นเท่าไหร่
3,000 บาท
สองอย่าง3,000
ทั้งหมด3,000
เอาเงินมาจากไหนอีก1,000อ่ะ
มาจากโอครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณในหลายๆค่ะ
อีก1,000โอเอามาจากเมืองนอกครับ
อีก1,000นำมาจากเมืองนอก
แล้วเลิกตอนโอกลับไปเมืองไทยนั้นจากเมืองไทยโอไม่1,000อยู่ที่มาไม่ให้ไป
อ๋อ
airport
อ๋อ
โอไปซื้อปลา ไม่ได้ขโมยตังค์มาไม่ได้ไม่ขโมยตังค์มาไม่เป็นตังค์ที่มาไม่ให้มานานแล้ว
นางบ่ฮู้นางบ่ฮู้ว่าแม่แอบถ่ายนางอยู่ฮะออส
ครับ
3,000 บาทมันพอไหมอะลูก
พอครับ
มันพอใช่ไหม มันซื้อได้กี่ตัว
เด้อ
ฮะ
ได้สองตัวครับ
ซื้อได้สองตัว นางไม่รู้ว่าแม่แอบถ่ายนางอยู่เฮ้ยเนาะมูเจ้า คือแห้งค่ะ
What the heck?
What?
<laughs> I thought you were pointing the camera at me.
โอ้ย
Yeah, I mean, <laughs>
วางมูจะ When? My God,
no, we didn't do anything.
my God. เอออีดีค่ะ
Stop trying to trick me.
<coughs> Someone said you have to be confident on yourself. แม่แก่งน้อง บ้าบอ ผู้ใดว่าหาว่านะคะมุเจ้าขา ต้องกราบขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ทุกคนสำหรับออเดอร์กระโปรงวันนี้นะมุเจ้าเนาะตอนนี้เหลืออยู่ในสต็อก นะคะประมาณ100ตัวเนาะ20อันนี้เป็นเท่าไหร่20
Am I done?
30 40 50โอ้ยไม่ถึง100นี่หว่า ไม่ถึง100นะคะทุกคน 10 บวก 8 บวก 4 22 บวก
เออมันไม่ต้องใช้นั้นทำในหัวเลยก็ได้
7 เอาทำเรื่องบักสลาดหลวง
นี่ นี่โอทำให้ดู นี่50 60 70
I am done. I don't need it.
โอ้ยเหลือ102ตัว
Mom, I'm done.
102ตัวโน้หนูเจ็ดมาขายให้เบิร์ดนี่ไหมกระโปรงเหลืออยู่แค่102ตัวเท่านั้นค่ะทุกคนสีแดงเหลืออยู่ไซส์ M ที่หนูเจสใส่อยู่10ตัวเท่านั้นค่ะ เอาล่ะคอลเลกชันนี้คือไม่ทำอีกแล้วนะคะ เป็นรุ่น Limited Edition ค่ะนะคะทุกคน Limited Edition เด้อมาเจ้าเด้อสำหรับตัวนี้ค่ะ สีแดงก็คือสีกับที่หนูเจสใส่อยู่นะคะ ทุกคนค่ะ สีเขียวก็คือสีที่นางบีใส่อยู่ มีอยู่ตอนนี้นะคะ ทุกคนตามนี้เลยค่ะตอนนี้นะคะ เหลือไซส์อยู่แค่102ตัวเท่านั้นค่ะ สีชมพูสีเขียวนะคะ ทุกคนค่ะ มีอยู่แค่นี้ค่ะ ไซส์ที่มีอยู่นะตอนนี้สต็อกเขาจดมาให้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนนะคะซัมนี่แหละมือเจ้าขาบ่ได้เหลือหลายค่ะ ใครช้าก็คนนั้นอดเด้อ